แล้วพอเดือน กรกฎามิถุนาอะไรเงี้ยเราต้องรีบลงผักเลยนะคะถ้าจะปลูกผักต้องเพาะไว้เลยนะคะพออากาศร้อนมาจัดการลงเลยค่ะเพราะ30วันได้กินก็โอเคแล้วแต่ถ้าไม่ได้ลงไว้ก่อนเพิ่งจะมาเพาะตอนหน้าร้อนไม่ทันกินค่ะเพราะกว่าจะผักจะโตก็พอดีหน้าหนาวก็จะมาอีกแล้วนะคะ ก็ thank you everyone thank you so much thank you for welcome to pimพาเพลิน in เยอรมนีนะคะ Today I give you looking and flower begin นะคะ for summer come light come später นะคะ come too late นะคะ That is very nice very beautiful นะคะ yellow flower นะคะ yellow flower เอ๊ะดอกไม้เขาเรียก flower ไหม พี่พิมพ์ภาษาอังกฤษอ่ะ พี่พิมพ์ก็มั่วๆงงๆแหละนะ เดี๋ยวต้องไปหาคำศัพท์ในอังกฤษนะคะสมัยก่อนนี้ต้องมาหาคำศัพท์มาใหม่ๆมาหาคำศัพท์ภาษาเยอรมันตอนนี้ต้องหาคำศัพท์ภาษา ภาษาอังกฤษแล้ว เพราะว่าเวลาพี่พิมพ์พูดมันก็จะไม่ค่อยเก่งนะคะ Thank you thank you so much นะคะ for welcome to pimพาเพลินสวัสดีจ้าน้องรจนาสบายดีค่ะพี่พิมพ์สบายดีจ้านะจ๊ะสบายดีจ้าน้องรจนาสบายดี สบายดีก็คือสวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะจ๊ะ Thank you so much นะคะ Thank you very much Thank you so much for everyone นะคะพี่พิมพ์จะลงพอดีนางมาเยอะค่ะมาเยอะมาเยอะมาเยอะ Thank you very much Thank you so much for looking me for voice around the world นะคะ Thank you very much I tell you looking at flower begin นะคะ here at flower นะคะ flower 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 นะคะอันนี้ flower the yellow flower flower เอาพี่พิมพ์ก็มั่วแล้ว <laughs> นะคะก็ summer beginning look very beautiful นะคะ very beautiful นะคะเดี๋ยวฮัทเอานี่พี่พิมพ์ก็อยากซูมให้เขาเห็นเนาะว่ามันสวยแต่ว่าเวลาซูมแล้วมันจะไม่ค่อยสวยภาพมันจะแตกนะคะ ก็เลยเดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยมันจะขยื่นไม่ได้ที่มันจะไม่สวยค่ะนะต้อง I cannot show you for looking at filming Next so long but I cannot make นะคะคำอะไร กล้องมันจะไม่ค่อยดี มันจะ ข้าวแช่ดีจ้า ข้าวแช่ อ๋อ น้องข้าวแช่ดีจ้าจ้า น้องข้าวแช่ก็ทานข้าวอยู่นะคะ ก็หลายๆคนก็มีธุระปะปังก็ อ้าว พี่พิมพ์ก็เกินแล้วค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจนะคะ มาค่ะ มาค่ะ ก็นี่ไง <coughs> พอพี่พิมพ์จะลงเขาก็มาก็เลย ยัง กระต๊อกกระแตกกระด้องกระแด้งก่อนนะคะ Thank you so much for looking. Thank you so much for welcome to pimพาเพลิน in เยอรมนีนะคะ Thank you very nice. I looking at the flower begin and summer in เยอรมัน really very beautiful นะจ๊ะ <coughs> โอ้ thank you so much นะคะ โอเคนะคะ พี่พิมพ์ก็จะลงแล้วนะคะ Bye bye. Thank you so much today. Bye bye. I want bye bye everyone นะคะ Bye bye to looking me นะคะ Thank you so much. ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ก็พี่พิมพ์จะลงแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปตามเพื่อนๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะคะ Thank you so much นะคะ for looking me pimพาเพลิน in เยอรมนีนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวนางจะมาอีกเยอะ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ช็อตสั้น เดี๋ยวเอาไว้ช็อตสั้นนะคะ เอ้า ดูสิเนี่ย ไลฟ์ตั้งชั่วโมงหนึ่งลืมกดไฮไลท์ <laughs>